ปรบมือให้กับพี่โตโต้ธนเดช
สวัสดีครับ ผมด้วย สวัสดีทุกคนครับผมมาฟังเพลงลูกทุ่งเพราะๆซึ้งๆสักเพลงนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับสวัสดีทุกคนที่อยู่ด้านบนด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เจ้ยเจ้าแววเสียงสำเนียงขับร้อง ดังเพลงมนต์รักแม่กลองล่องลอยพลิ้วหวานสานมา กล่อมสาวงามบ้านอัมพวา เพลงรักแม่กลองแววมาเหมือนสายธาราแม่กลอง รำพัน พี่ต้องจากลาควันตานิ่มน้องไม่ลืมลาสาวแม่กลองต้องทวนหวนมาสักวัน กลิ่นเนื้อนางไม่จางสัมพันธ์ เราสองล่องเรือร่วมกันร้องเพลงชมจันทร์ลุ่มน้ำแม่ กลอง ขอบคุณมากครับ ไม่ ลืมน้ำใจไมตรี สาวงามบ้านบางคนทีเอื้ออารี เรียกร้อง ให้ดื่มน้ำตาลพร้อมกับยิ้มหวานของนวลละออง ก่อนลาจากสาวแม่กลองเราร่วมปิดทองงานวัดบ้านแหลม เจ้ยเจ้าแววเสียงสำเนียงขับร้องคร่ำครวญลาสาวแม่กลองล่องลอยเมื่อคืนข้างแรม กลิ่นหอมไอทะเลเคล้าแก้ม มนรักแม่กลองแทรกแซมคิดถึงพวงแก้มนวลสาวแม่ กลอง เสียงดังๆเป็นกำลังใจอีกสักครั้งได้ไหมครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณสาวแม่กลองทุกๆคนนะครับผมวันนี้ก็มนรักแม่กลองมามอบให้นะครับ สวัสดีทุกท่านที่อยู่ด้านหลังด้วยนะครับ ไม่ ลืมน้ำใจไมตรี สาวงามบ้าน บางคนทีเอื้ออารีเรียกร้อง ให้ดื่มน้ำตาลพร้อมกับยิ้มหวานของนวลละออ ก่อนลาจากสาวแม่กลองเราร่วมปิดทองงานวัดบ้านแหลม เจยเจ้าแววเสียงสำเนียงขับร้องคร่ำครวญลาสาวแม่กลองล่องลอยเมื่อคืนข้างแรม กรุ่นหอมไอทะเลเขาแก่ มนรักแม่กลองแทรกแซมคิดถึงพวงแก้ม นวลสาวแม่ กลอง ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะฮะน่ารักมากน่ารักมาก สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโตโต้ธนเดชนะครับศิลปินนักแสดงจากช่องวัน31หรือจาก The Golden Song เวทีเพลงเพราะซีซั่น2สวัสดีทุกคนเลย สวัสดีทุกท่านนะครับที่อยู่ข้างล่างชั้นบนด้วยนะครับสวัสดีทุกคนเลยขออนุญาตสักครู่นะครับผมเวลาเงินเวลาทองนะ ขอบคุณแม่ๆพี่ๆทุกคนนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับมากันตั้งแต่บ่ายเลยมั้งเนาะขอบคุณมากๆเลยขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้ด้วยนะครับแล้วก็สวัสดีแม่น้องภูมิแล้วก็แฟนๆของน้องภูมิทุกๆคนด้วยนะครับขอบคุณมากๆวันนี้นะฮะดีใจมากๆที่ได้มามอบความสุขนะครับกับตลาดนัดวันสร้างสุขนะขอบคุณทุกคนมากๆวันนี้นอกจากแฟนคลับที่เราได้เจอกันแล้วนะครับก็ยังได้เจอพี่ๆน้องๆนะครับชาวนนทบุรีด้วยนะครับซึ่งจริงโตเองก็เป็นคนนนทบุรีด้วยเหมือนกันณปัจจุบันนี้นะครับเพราะว่าบ้านอยู่ใกล้ๆแถวนี้เลยนะครับขอบคุณมากๆนะฮะ คนบ้านน้ำมันใจครับขอบคุณแม่แดงด้วยนะฮะ อันนี้ดูดีๆนะฮะโต้ไม่ใช่สารหรืออะไรนะฮะอาจจะมีมาลายสีๆกันนิดนึง ขอบคุณนะครับขอบคุณวันน้ำใจวันนี้นะครับนอกจากเพลงมนรักแม่กลองนะครับซึ่งเป็นเพลงประกอบละครเรื่องมนรักแม่กลองเช่นกันนะครับเอามาฝากทุกคนแล้วก็ยังมีเพลงสนุกสนานอีกเช่นกันนะครับมามอบให้กับทุกคนไม่ให้เสียเวลาเนาะเราไปสนุกอ่ะเดี๋ยวถามกันเลย พร้อมสนุกกันแล้วหรือยัง เสียงเบามาก ขอเสียงคนอยากสนุกดังๆหน่อยแล้ว เอามาสัญญาเดือน6กันสักนิดนึงดีกว่าลุกขึ้นเต้นกันหน่อยนะ ขอบคุณแม่ๆพี่ๆทุกคนนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้ขอบคุณมากๆขอบคุณหลายๆคนที่ฝากมาให้ด้วยนะครับสวัสดีทุกคนที่รับชมผ่านทางไลฟ์ด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยขอบคุณมากครับ ชูมือสูงๆไปพร้อมๆกัน โอ้โอ้ โอ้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  โอ้เจ้าดอกสะแบงก็ถึงปลายแล้งก็ร่วงก็โรย ฝนบ่ตกบ่หอยก็ถึงเวลาเขาฟ้าขอฝน คนละที่อยู่เมืองไกลคิดถึงบ้านบ่ที่จากไปดนโอ้โอ้ละนอ พินยังโตตีต้องยังโตตีต้องยังโตตีต้อง เฮายังเฮายังดงเฮายังตุ่มโฮมกับเฮ็ดบุญใหญ่ คนละที่อยู่เมืองกรุงก็กลับมายามกันบ้างเป็นไรโอ้โอ้ละนอ ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาโอกาสความหลังที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่ลืมมาโอกาสความรักพักใจหายเหนื่อย คืนหวนมาแผ่นดินนิสาน พร้อมกันบุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบั้งไฟคอยฝนมันตกอ่อนวอนฟ้าคอยฝนมันตกตกแห้งแห้งบัดแตงเป็นหน่วยตกอุ้ยอุ้ยบักอุ้ยเป็นหุยโอ้โอ้ บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงที่มันทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮามาต้องทุกข์ต้องโศกกลับคืนมาบ่ต้องกันสักคราวกลับคืนมาต้องสักทีโอ้ จังว่าสาวสำน้อยสงกระไดละเคยเจ้าก็ตามคิดหอดเด้จนหัวใจปวดร้าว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 จากว่าเจ้าไปใส่แต่บั้งไฟด้วยกันปีก่อนอายยังหำหอนนำเจ้าเดินอายยังหำหอนคิดถึงเจ้าคิดถึงเจ้า เอาเสียงเสียงเสียงสักที ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่อยู่ด้านข้างด้วยนะครับ ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาโอบกอดความหลังที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักพักใจหายเหนื่อย คืนหวนมาแผ่นดินนิสาน พร้อมกันบุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบั้งไฟคอยฝนมันตกอ่อนวอนฟ้าคอยฝนมันตกตกแห่งแห้งบักตั้งเป็นหน่วยตกอุ้ยอุ้ยบัก คุยเป็นหวี บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงที่มันทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮามาต้องทุกข์ต้องโศกกลับคืนมาก็ต้องสักครากลับคืนมาก็ต้องสักทีโอ้โอ้ โอ้ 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 ม่วนบ่ ม่วนอีหลีบ่ นี่โอ้โห แรงไม่มีตกกันจริงๆแม่บ้านนี้นะฮะ อายุเป็นเพียงตัวเลขเพราะแม่พี่ที่อยู่ด้านล่างจริงๆแล้วอายุยังไม่ถึง20นะเนี่ย อายุลูกหลานๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ สนุกไหมครับ อีกสักเพลงไหมฮะ โอ้โหเสียงเบามากไม่อยากร้องแล้ว อีกสักเพลงดีไหมครับ นี่แหละเอาไปจีหอยกันอีกสักเพลงแล้ว
มองหน้ามองตากันจังซี่ได้เวลาจีหอย
เอาเสียงสักที ด้านบนช่วยกันโบกไม้โบกมือได้นะครับ ขอบคุณมากฮะ โอเดเพื่อนเอ่ยคือดังเคยกันนั่งสังสรรค์กันจักว่าได้เวลาว่างๆมาแลกห่วงกันบรรยากาศอยู่นะอะไรคนมานั่งเล่นลมเย็นๆอะไรพัดผ่านเราเด็ดๆอยู่ป่าของแกลบอยู่ทงนาละเรียบคลองแค่น้ำแค่น้องก็มีของกินเป็นอาหารหอยปากพวงแก้มเราเข้ากันมันเป็นตรงมันกัดของเขาได้นะมันเป็นตรงมันกัดของเขาได้นะ จับขึ้นมาใส่กระตาเต็มหาบมาซอยกันปราบมากินหอยอัปรีแล้วก็ยังแถมเป็นของแกล้มอย่างดีมันแสบอีหลีหอยจีแกล้มเรา เอาเสียง ตะเวนเพื่อบายฟ้าเป็นทางดอกสอนลำกลอนสอนแอวลำใส่แขนดอกสอยสาวหน่อยนั่งนำมาทำหน้าที่ที่หอยและทยอยมาเย็นรีบมาเสิร์ฟที่หอยจีหนหนมาก่อนนั่งเฮียงฟังเสียงเพลงบ้านนา มวนแท่นาเฮฮาสุขสันต์เอาหอยปากพูนแก้มเราเข้ากัน แสบทั้งมันก้อยใส่หอยจีแสบทั้งมันก้อยใส่หอย จี เรื่องสุราก็ยินมาจักหน่อยป่าเว้นคำคลอยเฮาก็ถอยเลิกรามือหน้ามีโอกาสดีจะมาบ่ลืมแก้วตาน้องคนดีอ้าวจีหอย
หอยจีหอย
เอาขอเสียงสาวๆดังๆสักทีนะ พี่ๆทีมงานระวังไว้ดีนะฮะยาดมยาหม่องเตรียมชาร์จเลยนะฮะ คอยบ่ายฟ้าเป็นลายดอกสอดล้ำกล่องผ่อนแอวลำใส่แขนดอกสอยสาวหน่อยนั่งนำมาทำหน้าที่จีหอยและให้ย้อยมายินรีบมาเสที่ที่มีหอยจีฮอนฮอนมาบอนนั่งเฮียงฟังสำเนียงเสียงเพลงบ้านนา มวนชนะเฮฮาสุขสันต์เอาหอยปากพวงแก้มเราเข้ากันทั้งแสบทั้งมันก้อยซอยหอยจีทั้งแสบทั้งมันก้อยซอยหอย เรื่องสุราก็ยินมาจากหน่อยอ่ะต่อเว้นคำคลอยเฮาก็ถอยเลิกรามือหน้ามีโอกาสดีจะมาบ่ลืมแก้วตาน้องคนดี จีหอย เอาเสียง